สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์การทำงาน ออนไลน์ค่ะ การหารายได้เสริมผ่าน ช่องทางออนไลน์ ลักษณะประมาณว่าการเป็นการกด รับออเดอร์สินค้ากดแบบ ยอดไลค์ยอดวิวอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเเราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์กับกระบวนการทำงานของของกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้ค่ะ เพื่อเป็นเป็นเป็นการเตือนสติ เป็นการเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนที่กำลังแบบกำลังมองหาอะไรประมาณนี้อยู่แล้วมาเจอเหตุการณ์อะไรประมาณนี้ เราอยากให้ทุกคนรู้ว่ากระบวนการการทำงานมันเป็นประมาณไหน ซึ่งบางคนก็รู้แหละคงแบบไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น แต่แบบขอแบบอย่าอย่างโง่อย่าถลำลึกเหมือนเรา ซึ่งเราอะเข้าไปลึกมาก ก็คือเดี๋ยวเรามาอธิบายขั้นตอนการทำงานของเขาให้ฟังว่า คือเราอะเจอมากับตัวเลย เจอมาสดๆร้อนๆเลยเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภา ก็คือเหตุเกิดวันนั้นเลย เอ่อ เราเลื่อนแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มนึงอยู่ ตอนช่วงเลิกงานนะคะ เราก็เลื่อน เลื่อนดู แล้วมันก็เด้งขึ้นมาเป็น pop-up ขึ้นมา เอ่อ เป็นวิดีโอยาวประมาณ สิบ นาที ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เป็นเพื่อนคุยกันว่าไปหารายได้มาจากไหน แบบ ทำยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็บอกผู้หญิงคนนั้นเขาก็บอกว่าเนี่ยแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำงานได้แล้วนะ หาเงินได้แล้ววันละห้าร้อย ให้กดตามลิงก์นี้สิอะไรประมาณเนี้ย เราก็เลย ลองกดดีไหมนะ ก็เลยกดเข้าไป ด้วยความที่แบบอยากทำงาน อยากหางาน เราก็กดเข้าไป มันก็ขึ้นมาเป็นไลน์ ให้เราแบบจิ้มเข้าไปหาเพื่อน เป็นเหมือนเป็นแอดเพื่อนนะคะ ก็จะมีผู้หญิงคนนึงขึ้นมา รูปผู้หญิงคนนึงขึ้นมา ชื่อ Belover อะไรสักอย่างหนึ่ง เอ่อ เราก็โอเคก็หน้าตาน่ารักดี แต่เราก็ไม่ได้ยังยังไม่ได้ทักอะไรนะ เราก็เราก็ยังนิ่งอยู่ เขาก็ทักเรามาว่าเราอยากหารายได้เสริมใช่ไหมคะ เราก็บอกไปว่าใช่ค่ะ เอ่อ เป็นงานประมาณไหนคะ เขาก็บอกว่าบริษัทเขาอะค่ะทำเป็นการตลาดออนไลน์ เอ่อ เป็นการโปรโมทร้านค้าเพื่อให้เพิ่มยอดวิวยอดขาย เอ่อ ยอดแบบยอดกดไลค์ เป็นการกดรับออเดอร์สินค้าให้กับร้านค้า เอ่อ ใน ใน ในร้านค้าออนไลน์อะค่ะ อยู่ในแอปแอปหนึ่งเป็นแอปสีฟ้าตัว L เขาก็พิมพ์ชื่อมาเลยแหละ ชื่อเต็มมาเลย ซึ่ง เอ่อ เราก็อารมณ์ประมาณว่า อ๋อ อยู่ในแอปนี้หรอ แล้วเราต้องทำยังไงบ้าง เขาก็บอกว่า เดี๋ยวต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะคะ เขาก็เลยเหมือนเป็นส่ง ส่งไอตัวสมัครสมาชิกอะค่ะมาให้เรา เราก็กดเข้าไป เราตอนนั้นนะเรายังไม่ได้เช็คยังไม่ได้อะไรเลย เราแค่เห็นชื่อแบรนด์นั้นขึ้นมา แล้วก็บวกกับกดลิงก์เข้าไปอะค่ะ มันมันเป็นเหมือนแอปสีส้มกับสีฟ้า เราก็กดเข้าไปตึ้งหนึ่งมันก็ขึ้นมาจะหน้าตาประมาณนี้ อ่า พอเสร็จมันก็ให้เราลงทะเบียน พอลงทะเบียนเสร็จ มันก็ส่งแชร์ลิงก์สินค้าค่ะ เป็นกระเป๋าเนาะขึ้นมาอันนึง ให้เรากดกดไลค์เราก็โอเค กดไลค์กดไลค์ไปแล้วก็ส่งให้มัน มันก็พอเสร็จปุ๊บมันก็บอกว่าเสร็จขั้นตอนนั้นนะคะ สนใจรับงานเลยไหม เราก็เลยบอกว่าอ่ายังไม่ยังยังค่ะยังไม่ได้รับงานตอนนี้นะคะเอ่อขอรับเป็นพรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่าวันนี้มันดึกแล้ว ซึ่งแอดมินพูดจาดีมากแบบเหมือนเป็น partner เราอะเหมือนพูดจาดีมากเหมือนแบบเป็นวิถีของพอมานั่งนึกทีหลังอะนะมานั่งย้อนอ่านเออมันเป็นวิถีของมิจฉาชีพจริงๆที่เราแม่งแบบตอนนั้นคือโง่โง่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยพอเสร็จวันรุ่งขึ้นเราก็ทักหาเขาถามว่าเออพร้อมเริ่มงานนะคะเป็นงานประมาณไหนก็คือให้ส่งเข้ามาเลยเราก็คือเหมือนแบบตอนก่อนจะทำก็ไม่ได้เช็คว่าชื่อบริษัทอะไรอยู่ที่ไหนเบอร์โทรอะไรชื่อคนที่เราคุยด้วยคือใครอะไรประมาณเนี้ยทั้งๆที่ฝ่ายปลายทางอ่ะเขาได้ข้อมูลเราไปหมดแล้วนะแต่เราก็แบบไม่ได้เช็คไม่ได้อะไรเลยเราก็เลยเหมือนแบบถามเขานะนะแล้วเขาก็เอ่อส่งกลับมาว่าจะต้องสมัครเป็นสมาชิกแล้วใช่ไหมเอ่อเราจะต้องโอนเงินเข้าไปในระบบหนึ่งร้อยบาทเพื่อเป็นเงินทุนสำรองเราก็เลยอืมเราต้องโอนด้วยเหรอคือเราถามเขานะเราไม่ได้โทรคุยหรอกเหมือนเป็นเป็นแชทเป็นแชทหลักฐานเอ่อเขาก็บอกว่าใช่ค่ะเหมือนแบบมันต้องมีทุนสำรองนะคะเพื่อที่จะให้เราสามารถทำงานได้ก็ร้อยหนึ่งเราก็อ่ะมันก็ไม่ได้เยอะคือตอนนั้นก็คือไม่รู้ไปเอาความมั่นใจบริษัทมาจากไหนทั้งๆที่ไม่รู้ตัวตนไม่รู้อะไรเลยคือเราโง่มากตอนนั้นอะคือไม่มีสติอะความโลภเข้าครอบงำเราก็เลยเหมือนแบบโอนเงินเข้าไปแล้วอีบัญชีที่เขาส่งมาให้อ่ะมันจะมีระยะเวลาแค่สิบนาทีเราจะไม่สามารถเปิดดูซ้ำได้เลยถ้าผ่านไปสิบนาทีมันจะดูดกลับพอเสร็จเป็นชื่อคนบัญชีก็ไม่ใช่ชื่อบริษัทซึ่งเราก็ไม่เอะใจไม่อะไรเลยเขาก็ชวนเราคุยเหมือนแบบเหมือนพูดจาดีมากเจ้าหน้าที่คือดีมากแบบหวานล้อมเก่งมากเราก็เลยเหมือนแบบเออโอเคก็เติมไปเขาก็สอนเราทำภารกิจเหมือนมีภารกิจอยู่สองภารกิจเขาก็ถอนมาทำพอทำทำเสร็จไปจบขั้นตอนเราก็บอกว่าโอเคกดเสร็จแล้วนะคะ เอ่อ ภารกิจสองภารกิจเนี้ย เราเติมเงินไปร้อยหนึ่งใช่ไหม เราได้กลับคืนมา สิบแปด บาท ทีเนี้ยเราเขาก็เลยสอนถอนเงิน พอถอนเสร็จเราก็ถอนออกมาแค่ในส่วนของเรา เราก็ค้างไว้ในบัญชี สิบแปด บาท แล้วเขาก็เลยทักมาถามเลยว่า รับออเดอร์ต่อเลยไหมคะพี่ เราก็เลยเหมือนแบบ อ่ะ ก็คงไม่เป็นไร ก็แค่ร้อยเดียว ตอนนั้นยังคิดว่าเป็นร้อยเดียวอยู่ เขาก็มาบอกว่า เอ่อ ทีเนี้ยพอ พอผ่านขั้นตอนการทดลองแล้วอ่ะ มันจะต้องเติมเข้าไปใหม่ ขั้นต่ำอยู่ที่ สามร้อย จะกดรับออเดอร์ ได้กำไรจากออเดอร์ค่ะ สี่ครั้ง ก็คือเหมือนทำภารกิจให้มันสี่ครั้ง ห้าร้อย ทำภารกิจหกครั้ง หนึ่งพัน ทำภารกิจแปดครั้ง เราก็เลยอารมณ์ประมาณว่า ความโลภอะ เราเริ่มโลภแล้วไง เราก็เริ่มแบบ อ่ะ สามร้อย ก่อนแล้วกันค่ะ เหมือนแบบลองๆ เราก็กดไป ทำตามขั้นตอนมันปกตินั่นแหละ มันก็แนะแนวเรานู่นนี่นั่น พอเสร็จปุ๊บ มันก็มีออเดอร์หนึ่งที่เราต้องเติมเงินเข้าไปอีก สองร้อย เราก็เลย เฮ้ย ต้องเติมเงินเข้าไปอีกเหรอ มันก็พยายามบอกเราว่าพี่ต้องเติมเงินนะ ไม่งั้นแบบระบบมันจะไม่สามารถถอนเงินคืนให้พี่ได้นะคะ ด้วยความที่แบบ ไอ้เหี้ยเงินกูอะ กูอยากได้อะ กูอยากได้คืนอะ เหมือนแบบกูอยากได้คืนเงินอะ ก็ไม่ได้คิดอะไร ค่าคงค่าคอมก็ไม่ได้คิดแล้วตอนนั้นอะ อยากได้เงินคืน ก็เลยเติมไป พอเสร็จปุ๊บ ออเดอร์สุดท้ายก็ไม่มีอะไร ก็ผ่านไป ก็ถอนเงินออกมาได้ ตอนออเดอร์ครั้งที่สอง เราถอนเงินออกมาได้ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ เก้าร้อยหกสิบ กว่าบาท พอเสร็จปุ๊บ มันก็มีเริ่มเข้ามา เขาก็มาถามเราอีกว่า โอเค พี่รับออเดอร์อีกไหมคะ อะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยเหมือนแบบว่า อ๋อ ก็จะไม่ทำแล้วนะ ตอนแรกคือจะไม่ทำแล้ว คือจะสุด คือจะสุดแค่ที่ตอนแบบ แบบ เสร็จออเดอร์นั้นอะ ก็คือจะเสร็จเลย ทีนี้เขาก็ เราก็เลยเหมือนแบบ อ่ะ ลองดูอีกสักครั้งก็ได้ ทีเนี้ยด้วยความที่แบบ ความโลภครอบงำ ความใจใหญ่ ความแบบ คือไปเอาความมั่นใจเว็บไซต์มาจากไหนก็ไม่รู้ คือ คือเราบอกเลยทุกคนตอนนั้นคือเราโง่มาก คือเหมือนแบบว่า ไปเอาความมั่นใจบ้าๆบอๆมาจากไหน แบบอะไรประมาณนี้เราก็เลยเติมเข้าไปอีก แปดร้อย จ้า เติมเงินไป แปดร้อย แล้วก็กดรับออเดอร์ให้มัน หก ออเดอร์ แล้วก็ run ไป พอ run ไป เฮ้ย ออเดอร์ที่สอง ที่สาม ที่สี่ เริ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ เราขอไม่บอกกันนะว่าเราเสียไปเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่า เป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับเราอยู่ ก็คือตั้งแต่ชีวิตนี้เกิดขึ้นมาเราเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เพิ่งเจอกับตัวเอง เพิ่งรู้สึกแบบเป็นบทเรียนราคาแพงมาก แพงมาก ตั้งแต่เกิดมา สามสิบสอง ปี เราก็พยายามว่าแบบจะยุตินู่นนี่นั่น แล้วเหมือนพอเงินเราเริ่มเยอะ เราก็อยากได้คืนอ่ะทุกคน เราก็เลยบอกเอาแค่เงินทุนเรากลับคืนมาได้ไหม เราก็ยังแบบมีไปต่อรองกับมัน มันก็ไม่ยอม มันก็หวาดล้อมเรา ซึ่งมันพูดจาดีมาก พี่ต้องเชื่อมั่นเรานะ พี่ต้องนู่น พี่ต้องนี่ พี่ต้องนั่นนะ พี่ต้องเอาเงินเข้ามาก่อนนะ พี่จะได้เอาเงินเข้าไป พี่ต้องรีบๆทำนะ ไม่งั้น ด้วยความที่ตอนนั้นก็ลนแล้วหนึ่ง เอ่อ สติหลุดแล้วหนึ่ง กลัวเข้ามาเพิ่ม มันก็เอาสิ่งที่เรากลัวก็คือหนึ่ง มันเอาความโลภมาล่อเรา สอง เอาความกลัวมาล่อเราว่า ถ้าเราไม่ทำตามนี้มันจะเป็น step นั้น step นี้นะ มันจะ มันจะ มันจะหลุดระบบนะพี่ มันจะเอาเงินคืนไม่ได้นะคะ พี่จะทำช้าไปเดี๋ยวออเดอร์มันจะเยอะขึ้นนะคะ เดี๋ยวพี่จะไม่ได้เงินคืนนะ เราก็เลยตัดสินใจเอาวะครั้งสุดท้ายโอนเงินไป เสร็จมันทักกลับเรามาว่า พี่ระบบมันมีปัญหานะคะ พี่ไม่สามารถโอนเงินกลับ เหมือนแบบไม่สามารถถอนเงินคืนได้ค่ะ พี่ต้องเติมเงินเข้ามา พอเราคุยไปมันก็จะให้เราเติมเงิน เติมเงิน เติมเงินเข้าไป มีอยู่สองทางเลือกนะ ที่มันให้เรามาก็คือหนึ่งเติมเงินเข้าไปแล้วเราจะได้เงินคืน อันนี้เป็นกระบวนการการทำงานของมัน สอง เราต้องกดรับออเดอร์อีกแปดออเดอร์ เพื่อให้เราได้เงินคืน อันนี้คือกระบวนการของมัน แล้วเจ้าหน้าที่พูดดี คือสวย คือเราคุยกับสองคน ตอนแรกเราคุยกับแอดมินที่เป็นลูกน้อง รอบสองรอบเรา เราตัดปัญหาไปคุยกับหัวหน้าเลย เขาก็เหมือนเป็น ไลน์ Official ค่ะ ก็ขึ้นมา เสร็จเขาก็พยายามเหมือนพูดให้เรานู่นนี่นั่น แต่เราเริ่มรู้แล้วไงว่า เอ้ย กูโดนหลอกแล้วล่ะ โดนหลอกแน่นอน แล้วแบบโง่มาก คือแบบไม่คิดว่าตัวเองจะโง่ได้ขนาดนี้อะค่ะทุกคน ก็คือเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับเราจริงๆ กระบวนการทำงานมันก็ยังรันต่อไป มันก็ยังทักถามเรานู่นนี่นั่นต่อไป เราก็โอเค สุดแล้วค่ะ ก็คือโทรบอกแฟนโทรบอกอะไรเงี้ย อธิบายให้เขาฟังเขาก็เข้าใจแล้ว พอหลังจากนั้นเราก็ไปแจ้งความ พอแจ้งความเราก็ดีที่เราแคปจออะไรพวกนี้ค่ะ สำคัญเลยเวลาไปแจ้งความหนึ่ง เอ่อ เลขบัญชีของเขาเราต้องจำได้ เราต้อง เราต้องเอาเลขบัญชีเรา เราต้องจดเลขบัญชีเขา เราต้องจำได้ มันจะได้แบบไปอายัดถูก แล้วก็เตรียมข้อมูลหลักฐานไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปทำ ทำอยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งวันแหละ แล้วเราก็เหมือนแบบ ก็เราคิดแล้วแหละว่าเราคงไม่ได้เงินคืน แต่อันเนี้ยเราก็คือจะมาอยากแชร์ให้ทุกคนรู้ว่ากระบวนการการทำงานเป็นประมาณไหน แล้วก็แชร์ความโง่ของตัวเองในการทำงานวันนั้นด้วย ก็ เอ่อ เป็นบทเรียนราคาแพงค่ะ แพงมาก ซึ่งหวังว่าคลิปเนี้ยค่ะ จะเป็นอุทาหรณ์ เอ่อ จะเป็นการเตือนให้ทุกคนระวังตัวในเรื่องของการทำอะไรก็ตามบนออนไลน์ หรือแบบอะไรที่ไม่ชัดเจน เราอยากให้ทุกคนระวังตัวไว้เยอะๆ อย่า อย่าพลาดเหมือนเรา อย่า อย่าโง่เหมือนเรา อย่าแบบ อย่ามั่นใจ อย่าไว้ใจคนอื่นเหมือนเรา ซึ่ง เอ่อ หนูก็หวังค่ะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะจะมาอัปเดตแบบการแจ้งความที่เราแจ้งไป เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าต่อ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการแชร์ประสบการณ์ไว้เท่านี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคลิปนี้จะสามารถแบบเตือนแบบเป็นข้อเตือนใจให้ทุกคนเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนหรือเป็นแบบ ทำให้ทุกคนรู้ว่ากระบวนการการทำงานมันมันมีประมาณนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนกดติดตามเราแล้วก็เอ่อคอมเมนต์ด่าเราก็ได้นะ เพราะว่าคือ ครั้งเนี้ยมันมันแบบเป็นเป็นข้อผิดพลาดยิ่งใหญ่สำหรับเราของเราจริงๆ ก็คือขอบคุณมากค่ะทุกคนที่ที่ที่รับชม ก็คือขอให้ทุกคนแบบ อย่าเจอเรื่องเลวร้ายประมาณนี้ค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ